คิดไปสักพักรู้ตัว รีบละนันทิ ทิ้ง กลับมารู้ลม สังวรสำรวมอินทรีย์ไว้ อินทรีย์สังวร สังวรอยู่กับอะไร อานาปานสติ ลมหายใจ หรือก็เรียกว่าเป็นกายคตาสติก็ได้เพราะลมเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสว่าอานาปานสติก็คือกายคตาสติ เราก็นั่งรู้ลมเข้าลมออกต่อไป พอจิตหลุดไปปุ๊บรู้ตัวเมื่อไหร่ก็รีบละ ความก้าวหน้าของเราก็คือ จิต ที่หลุดไปรู้อารมณ์ไปนึกไปคิดเนี่ย แล้วเพลินไปเนี่ย อาการที่เพลินไปจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆกว่าที่ความเพลิน จะสั้นลงสั้นลงเนี่ย <coughs> เราก็ภาวนากันเป็นหลายๆปีนะ แค่เนี้ยแต่แค่นี้แหละคือความก้าวหน้าที่พระพุทธเจ้า ใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดสอบเพื่อให้ตัวเราเนี่ย วัดสอบตัวเอง ว่าเราก้าวหน้าหรือยัง ดังนั้นเวลาภาวนาไปแล้วเนี่ยก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าชัดๆเลยพระพุทธเจ้าวางไว้ เรื่องหนึ่งก็คือ ละความเพลินได้เร็วไหม และเร็วขนาดไหนพระศาสดาชม